ลองทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ไป <laughs> ต้นนี้ผมหวงมากเลยอะ
คือคือตาถึงคืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อะไร อะไร
นี่พี่พี่เอกยืนรออะไรอ่ะพี่
รอดาราคนนึงอ่ะไม่รู้อะไรหายที่หน้าเขาบอกเดี๋ยวเขาไปเติม
เป็นอย่างนี้ทุกครั้งใช่ไหมพี่เวลาจะถ่ายทีนะ
นานเกิน โอ้ยต้องนัดเที่ยงอ่ะ
แล้วเที่ยงมากี่โมงพี่
นัดเที่ยงมาสักสอง
สองทุ่ม
สองสองบ่ายสองพอแทนแทน อ่ะก็เห็นยังเหมือนเดิม
เสร็จเรียบร้อยบ้านน้องวินเสร็จแล้วห้องน้องวินไม่ใช่บ้านน้องวิน
อ่าห้องห้อง
ห้องน้องวินบ้านพ่อแม่นี่แหละไม่ให้หรอกค่ะไม่ให้หรอกค่ะให้เขาไปสร้างเอาเองแต่ว่ายังไม่ครบอ่ะคือคนไหนใจบุญใจดีนะคะก็สามารถให้รีวิวได้ค่ะของอยากใส่อะไรก็ไปได้หมดเลย
โอ้โห นี่นี่คือไม่ได้ขอใช่ไหม
ไม่ได้ขอแต่ใครที่อยากให้เรารีวิวก็คือได้ไง
ไม่ได้ขอ อ๋อขาดอะไรบ้างเนี่ย
ก็เก้าอี้โซฟาวอลเปเปอร์
อืม ดูมึงนี่ขาดหมดเลย
ตู้เสื้อผ้ายังไม่มีเอาไปดูนี่มาดูไหมว่ามันขาดอะไรบ้างพอเข้ามาปุ๊บ
อ่า
เห็นไหม
ขาดรถพี่ไม่มีรถจอดสักคันเลย
ใช่เอาไปจำนำหมดแล้ว <laughs> เพราะว่าทั้งสองล้านกว่าก็ถือว่าแพงแต่ถ้าหากว่าเราทำเองได้เออมันก็ไม่ควรจ้างเขาแต่อันนี้คือทำไม่ได้ก็ให้เขาไปเถอะ
ใช่ใช่ใช่ ทำไม่ได้ใช่ดูทำบ้านนี่อะไรใส่รองเท้าเลย
ทำไมอ่ะ
นะหมดไปกับบ้านไปเลย
<laughs> นี่อยากอวดโอ้ต้นไอ้นี่เขากำลังฮิต
โอ้ย
ต้นไม้
ต้นกระบองเพชรนี่เขากำลังฮิตนี่แบบนี้คือเขาให้มาจากชุมพรเขาบอกว่าแพงคือพี่มิกอะขอขอเมาส์เขาหน่อยตอนนี้จะบอกให้นะบ้าต้นไอเนี้ยมากเลยอะไปซื้อแพงเป็นหมื่นเป็นแสนตลกมากนี่เราขอเขามาทั้งนั้นเลย
ว่าเขา ว่าเขาไป
<laughs> นี่เขาไปซื้อบ้านด้วยนะให้กระบองเพชรอยู่ซื้อกระบองเพชรแพงไม่พอไปซื้อบ้านให้มันอีกเป็นหมื่นตลก
อืม อืม <laughs> ยายกูเห็นนะมึงเอามาด้วยเนี่ย
นี่ ไม่มีเพราะของเราเน้นต้นใหญ่ต้นนี้เท่าไหร่ได้ฟรีต้นนี้เท่าไหร่เออนี่ซื้อพันห้านี่ต้นนี้เท่าไหร่
ใหญ่
สองร้อยห้าสิบเพราะอะไรรู้ไหมเจ้าของบอกราคาผิด <laughs> แต่เอาขึ้นรถมาแล้ววันนั้นแล้วก็ต้นนี้โอ๊ยไปถ่ายรายการตาถึงมากเขาบอกว่าโอ้โหคุณหนูเลยครับตาถึงมากเลยต้นนี้ผมหวงมากเลยอะ
นี่ อ่า คือคือตาถึงคืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อะไร อะไร คือมันแพงไง
โหตบทั้งหัวสายเลยโห
มันแพงเราชอบต้นเพราะว่าตามกระแสอะตามนั้นแหละ
พี่ยาย่าเขาถือต้นไม้ถ่ายรูปใช่ไหมพี่
นะ เขาเขาถือแล้วแพงใช่ไหมอยากได้ต้นไม้ถูกต้องให้หนูเล็กถือ
อย่าพูดนะอย่าพูดนะต้นนี้ต้นนี้มาดูต้นนี้
จริง อ่ายังไงยังไง
คือเหมือนเหมือนเหมือนต้นใหญ่ๆยาย่าเขาถือเขาถือแล้วแพงมากเลยเราก็ไปซื้อมาต้นหนึ่งสองพันกว่าต้นนี้เราก็ถ่ายอย่างนี้เลย <laughs> สามร้อยเก้าสิบสามร้อยเก้าสิบ
อ่านั่นไงเห็นไหมบอกแล้วอย่าให้เขาถือ
อ้วนบ้านเรามันมีพื้นที่ไปเราขับรถให้เขาดู
นี่ไงกำลังสงสัยอยู่ว่าซื้อมาทำไมเดี๋ยว เห็นไหมพังแล้ว พังแล้วแล้วไปไง
ถ้าฉลาดก็จะไปได้
อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อ
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 ด็อก
ไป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  ไปเร็ว
โอ้ยอยู่ตั้งนานนะ
พาเขาไปชมตรงนี้นะคะเป็นส่วนของหน้าบ้านไปวนไปวนนู้น ไปนู้น
เฮ้ยรถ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 
กับเต่าด็อกเด็ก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 ด็อก
เดี๋ยวพามาดูนะคะว่าข้างในเนี่ยทำยังไงบ้างขอบคุณค่ะเข้ามาดูในนี้ก็จะรกเหมือนเดิมแหละนี่แหละค่ะก็คือมันรกด้วยเพราะว่ายังจัดไม่เข้าที่นะคะจริงๆแล้วต้องจัดให้มันดีกว่านี้ก็จะมีเป็นเสื้อยืดขายเสื้อยืดจีจีเนี่ยค่ะแพ็คอย่างดีนะคะจะบอกให้ก่าก๊าแบรนด์นะคะทำมาห้าปีแล้วนะคะแต่ว่าเราขายออนไลน์เราขายแบบว่ากุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนี่ก็จะประมาณนี้ผ้าก็จะเป็นผ้านิ่มๆดึงๆเขาเรียกเรยอนพรีเมียมใครสนใจก็อุดหนุนได้มีหลายไซส์อุ๊ยนี่ไงใส่อยู่นี่ไอ้อ้วนใส่มาเป็นแบบนานมากเลยนะ
เคยเคย ใส่ไปสี่ห้าปีที่แล้ว
กูเพิ่งทำ ทำ
ผู้ชายก็ใส่ได้นะ
ผู้ชายใส่ได้มีไซส์ใหญ่เดี๋ยวให้ใส่ใส่สีกะปิเลยว่า
เดี๋ยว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 ใส่แขนนี่นะ
ใส่ได้ เออ
ไม่เอาอกเจ็ดสิบใส่ไม่น่าได้
ใส่ได้ลองพูดก่อนว่าเฮ้ยแกอย่างเงี้ยเฮ้ยแก
เดี๋ยวต้องใส่
พูดก่อน
เฮ้ยแก
เออได้ใส่เสื้อได้ เห็นไหมมันอกใหญ่คือคนอกใหญ่ก็ใส่ได้เห็นไหมล่ะเฮ้ยแก ไหนพูดดิ
เฮ้ยแก ถูกใจมึงเลยเล็กถูกใจมึงเลยเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยอ้วนช่วยนะมึงชัดใช่เสื้อแบบนี้ลองอ้วน ลองทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ อันนี้ไป <laughs> เร็วเฮ้ยแก
เฮ้ยแก พอยังวะ
คือมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะเพราะเรามีพื้นที่แค่นี้ก็ทำตามพื้นที่นี่อันนี้
นี่เจอกันโอ้โหดูดูเขาทำ
เอายาย่าทำอย่างนี้
ไอ้นู้เขาทำแล้วเขาดูมันนางฟ้าไง
อันนี้เหมือน
เหมือนกิ้งก่าเกาะอยู่ต้นไม้
เหมือน <laughs> พูดเสียเลยต้นไม้ต้องแพง
นี่ถ้าไปที่บ้านนี่ขุดให้แล้วมันมี
เฮ้ย
มี
เฮ้ยแม่งไอ้อ้วน
มันหัก
นั่นแหละก็อย่าไปยกอย่าไปยก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยบ้านี่
โอ้ มาเห็นไหมนะ
คือไอ้ต้นเนี้ยเดี๋ยวพอเขาแก่เนี่ยเขาก็จะบานแบบนี้เองเห็นไหมเนี่ยมันค่อยๆบานเนี่ย
เราเมื่อกี้เมื่อกี้เราช่วยไง
ไม่ต้องไปช่วยมันเดี๋ยวมันหักขึ้นมาข้างบนก็ยังรกเหมือนเดิม
ตอนผมเข้ามามันจะสะอาดไงเวลาเขาเข้ามาปั๊บมันจะเหมือนแบบเอาขยะมาทิ้งไว้ในนี้เต็มไปหมด
มันขายหลายอย่างไม่ได้ขายอย่างเดียวเดี๋ยวดูนะ
เก็บจนเบื่อ ตากล้องว่าลำบากกูอีกละ
นี่
<laughs> ชิมตอนถ่ายเนี่ย
ชิม
อันนี้คือธุรกิจใหม่ที่พี่หนูเล็กเพิ่งทำใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะคือพี่สาวทำแล้วเราก็เลยแบบอยากช่วยพี่สาวเอาชิมชิมรสชาติได้นะ
ไปอิสลาม
อร่อยครับอร่อย
เออมันเป็นแคบหมูคือหมูเราคัดสรรจากหมูตัวเมียมาหมูตัวผู้ไม่เอา
อืม ทำไม
ไม่รู้ไม่รู้
นี่เรายังไม่รู้เลยจริงปะเนี่ย
จริงกระปุกละร้อยเองนะขายหมดทุกอย่างกางเกงขายีนกางเกงยีนก็ขาย ก็จะมีเป็นแบบเอาไว้ถ่ายรูปเดี๋ยวตรงเนี้ย หนูเล็กอะอยากได้สปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นยางปูพื้นหรือว่าโซฟา
มี แล้วถ้าเป็นกรีนสปอร์ตได้ไหม
แปลว่าคืออะไร
เอาเอาแต่สปอนเซอร์
อ๋อมันคือมุกเหรอ
ไม่ออกเออเงียบเลย
โอ้ เวลาร้อนเราก็เปิดพัดลมเอา
เฮ้ยแอร์
แอร์มีแต่ไม่มีประตูเปิดได้แต่ไม่มีประตูถ้าหากว่าใครแบบเออมีสปอนเซอร์เกี่ยวกับประตูบอกได้นะคะ
ประตู เอาสปอนเซอร์ประตูแล้ว
ใครสนใจอยากให้รีวิวประตูก็ติดต่อมาได้เลยพวกเอ่อเฟอร์นิเจอร์อยู่ตรงนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบ
อ่า เฟอร์นิเจอร์
เอ่อโซฟาหรือว่า built-in ตรงนี้อยากให้อยากได้
อ่า
built-in ตรงนี้
พูดไปเลยก็ได้ทั้งห้อง ไม่รู้จุดเป็นจุดเป็นจุดไม่ก็ทั้งห้อง
<laughs> ไม่แต่ว่าคนมีคนติดต่อมาแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ที่ปูพื้นที่มันนิ่มๆสำหรับเด็กอ่ะ
อ๋อของเด็กใช่ไหม
คือหนูได้อยากจะทำให้มันโล่งๆแล้วก็สำหรับให้เขาเนี่ยถ่ายรูปให้เขาด้วยอะไรเงี้ยแต่กระเบื้องนี่ตีไปสองรอบแล้วนะ
ไปวิ่งไปเล่น มันดื้อมันดื้อ
ไม่ ไม่ดู
เออเนี่ยพอตั้งแต่ถ้าบ้านเสร็จนะวันๆพอว่างไม่ได้มานั่งเคาะกระเบื้อง
อื
เคาะเคาะเคาะ
ไม่รู้ใครอ่ะ
เคาะเคาะ
เนี่ยมาเคาะทุกวันเลยส่วนข้างนอกตรงนี้คุณเอกวุฒิเขาอยากจะเอ่อมาออกกำลังกาย
เนี่ยอันนี้ไว้กินน้ำชาแบบเวลาว่างๆเย็นๆเพื่อนมาแล้วก็มากินน้ำชาข้างบนนะ
เนี่ยอ้วนอ้วนมายืนตรงนี้มายืนนี้แล้วจับมือ
หืม เหม็นอ่ะ เอาถังขยะบนเนี่ย
เขาจะทำแบบว่าเป็นอันนี้เป็นไททานิกอะ
อะไรนะ นี่ถ้ามันต่ำกว่านี้จะถีบลง
ทุกคนรู้จักไหมจะบอกว่าไอ้ตัวนี้มันคือเครื่องออกกำลังกายที่ทำมือทำเองสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าสำหรับคนที่ต้องกายภาพบำบัดมันเริ่มจากหนูเล็กเนี่ยทำให้พ่อเออต้องกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลพอมาบ้านอ่ะเอ้าพ่อไม่ได้กายภาพบำบัดกลัวพ่อจะไม่หายก็เลยทำไอ้ตัวนี้ขึ้นมาก็เลยคิดว่าเอาที่พ่อออกกำลังกายนี่แหละขายดีกว่าคือทำเพื่อให้คนอื่นเขาได้ใช้ด้วยเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูอ่ะ
ทำ ทำเหมือนรายการใหญ่มากเลย
เออยืน
ใครมั่งเหรอ
นี่นี่สมมุติว่าผูกผูกกับคานนะเห็นไหมเนี่ยใช้ขานี้แล้วก็วางอย่างเงี้ยคนแก่นะแล้วก็เนี่ยดึงมันจะทำให้ตึงทุกส่วนเลยดีตึงทุกส่วนนะคะมันมีหลายท่ามากไม่ว่าจะเป็นแบบปั่นจักรยานอย่างนี้
อ่า โอ้ย ดีไหม ยังอ่ะ
อย่างนี้ อย่างนี้
ยัง
อย่างนี้
ยังไม่หยุดเลยมึง <laughs> หนัก
สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจก่าก๊าพาช้อปปิ้งเป็นภาษาภาษาไทยทีนี้ก็อยากฝากทุกคนด้วยนะคะฝากติดตามแบรนด์ก่าก๊าแบรนด์ของเราด้วยเป็นเสื้อยืดนะคะน้ำชุบกากหมูอย่าลืมนะก่าก๊าฝากติดตามด้วยนะคะกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ช่องของเราด้วยแล้วจะได้ไม่พลาดความสนุกสนานแล้วก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำแน่นอนค่ะ